มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนมา
ไปเอาพัสดุมา
สั่งของมาอีกแล้วเหรอ
เออ
สั่งอะไรมานักหนานี่สั่งทุกวันเลย
อะไรไม่รู้เดี๋ยวลองแกะดูก่อน
โอ้โหเงินมีนะเก็บไว้บ้างได้ไหม
อืม
มีตังค์ไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เผลอสั่งเผลอสั่ง
ก็ของมันต้องมีมันต้องใช
แล้วมาแต่ละอ้ย่างนี่ไร้สาระทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวแกะดูก่อนมันคืออะไรนะ
โอ้โห สั่งอะไรมานักหนา สั่งมาไม่เคยมีประโยชน์
ฮ่าฮ่าฮ่ามันคืออะไรก็ไม่รู้
เอ้ย อันนี้ของเขา
อะไรก็ไม่รู้ลองแกะดูที่อะไร
เขาสั่งมาให้เขาเหรอ
เอ๊ะสั่งมากินด้วยกันแหละมันมี
เอ๊ะน่ารัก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 
น่าจะอร่อยอยู่
ของเขา อันนี้น่ากินว่ะ
อะไรอ่ะ ทีเมื่อกี้อ่ะด่าทำเป็นด่านะ
ก็ไม่รู้ว่าซื้อของไร้สาระมาอีกแล้วอ่ะ
เออพอ พอเจอของกินนี่โอ้โหชอบใจเลย
นี่เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ นี่กินอันนี้
แหม